ซูมล่าสุดที่เราทำกันก็คือวันไหนเอ่ย สวดมนต์ข้ามปีเนาะ วันนี้แบบเยอะเลย ตารางเยอะเลยเนาะ ตอนแรกก็ว่า เอ๊ะ ภาพของเราที่ออกไปทางช่องซูมของเราเนี่ย ถ้าเกิดกล้องที่เอามาเนี่ย กล้องที่ถ่ายเรา กล้องเว็บแคมที่ถ่ายเราเนี่ย ถ้าเกิดเป็นกล้องที่ไม่ค่อยละเอียดจะดีไหมเนาะ แต่ปรากฏว่าพอออกภาพต่อๆ อย่างเงี้ย คงไม่มีใครมาดูหรอกว่าภาพละเอียดภาพสวยไม่สวยเนาะ เอาเป็นว่ามาต่อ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 กันเต็มเลยเนาะ แล้วก็ในช่วงที่ทางส่วนกลางทำประมวลภาพเสร็จเนาะ ก็จะมีภาพแบบเนี้ยในภาพที่เราเห็นเนี่ย แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อย พอถึงจังหวะหนึ่งช็อตหนึ่ง อ้าว มีรูปหลวงพี่อยู่ในนั้นด้วยเนาะ โอ้โห ปลื้มมากเลยเนาะ เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้ร่วมบุญนะ สวดมนต์ข้ามปีผ่านระบบซูมเนาะ ก็เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในยุคนี้นะ แม้จะมีเรื่องของโรคระบาดอะไรต่างๆ ไม่ต้องกังวลเนาะ ทำใจสบายๆ หลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าใจใสเนี่ย ถ้าใจใสไร้กังวลใช่ไหมเอ่ย ถ้าใจใสจะไร้กังวล แต่ถ้าเกิดเราเริ่มกังวลเนี่ย แสดงว่าใจไม่ใส ใจไม่ใสหมายความว่ายังไงเอ่ย ใจไม่ใสหมายความว่าบุญก็จะส่งผลลำบาก บุญใหม่ก็เกิดขึ้นลำบาก เพราะใจไม่ค่อยผ่องใสแล้วนะ หมายความว่าสมบัติก็จะเกิดได้ยาก ฉะนั้นแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆ เนี่ย เราก็ศึกษาไว้เป็นข้อมูลเนาะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆ แต่ใจเราต้องสบายๆ ใจใสๆ นะ หมั่นภาวนาไป หมั่นนั่งสมาธิไป แล้วก็ตักตวงบุญได้อย่างเต็มที่เนาะ